เกาหลีใต้เล็งดึงปาร์คฮังซอคุมทีมขัดตาทัพเกาหลีใต้ด่วนประเทศไทย สื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวว่าภายหลังจากที่ทีมชาติเกาหลีใต้ได้แยกทางกับเจอร์เก้นคลินส์มันกุนซือชาวเยอรมนีที่พาทีมไม่ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์ที่ผ่านมา ล่าสุดสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้หรือ KFA กำลังพิจารณาแต่งตั้งโค้ชปาร์คฮังซอ อดีตกุนซือทีมชาติเวียดนามยุครุ่งเรืองให้เข้ามาคุมทีมชาติชั่วคราวในเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C 2 นัดในเกมเปิดบ้านที่จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 21 มีนาคมนี้ที่กรุงโซลและเกมที่จะมาเยือนประเทศไทย 26 มีนาคม นอกจากปาร์คฮังซอแล้วก็ยังมีชื่อของฮวางซึนฮงและซอยงซูที่มีรายชื่อรวมพิจารณาอีกด้วย อย่างไรก็ตามยังคงต้องรอผลสรุปและการประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งจากสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม 4 ระหว่างเกาหลีใต้กับทีมชาติไทยมีดังนี้ 21 มีนาคม 2567 เกาหลีใต้พบประเทศไทยที่กรุงโซลเวิลด์คัพสเตเดียมกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ 26 มีนาคม 2567 ไทยพบเกาหลีใต้ที่ราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร วันที่ 6 มิถุนายน จีนจะพบกับไทย และ 11 มิถุนายน ไทยพบกับสิงคโปร์